สวัสดีค่ะ สารคาม USA ค่ะ มื้อนี้อยากกินขนมจีนค่ะ นี่ค่ะ มื้อวานไปห้างมาค่ะ ไปเอสมาร์ท ได้บักถั่วฝักยาวมา เบิ่งพี่น้อง บักถั่วบ้านเขา กระชายได้มาจากบ้านเฮาสารคามพุ้นล่ะค่ะ นี่เส้นข้าวปุ้นได้แต่แบบนี้เนาะค่ะ มันมีแต่แบบนี้เนาะค่ะ เสียใส่ตีนไก่ด้วยค่ะ อยู่ไสก็ขาดบ่ได้ค่ะ ตีนไก่นี่ค่ะ ปลาทูค่ะ มื้อนี้สิเฮ็ดน้ำยาป่าปลาทูเนาะค่ะ บักพริกกะบ้านเฮาล่ะค่ะ เอามาจากบ้านเฮา เฮ็ดเผ็ดๆเลยค่ะ มื้อนี้อยากกินเนาะค่ะเนาะ เบิ่งพี่น้อง กะหล่ำมีหลายแบบเนาะค่ะ แต่ว่ามักกะหล่ำทางบ้านเฮา ทางเอเชียเฮาเนาะค่ะ ใบบักกูดค่ะ บักพริกซื้อมาค่ะ มีแต่แบบนี้เด้อค่ะ บักพริกซื้อมาแล้วก็เด็ดพวงใส่ถุงไว้ค่ะ ก็บ่มีหยังหลายค่ะ นี่ลูกชิ้น ใส่ลูกชิ้นค่ะ น้ำยาขนมจีนนะคะ พร้อมกินได้เลยนะคะ เห็นบ่ค่ะ น่ากินบ่ค่ะ น้ำยาขนมจีนเนาะค่ะเนาะ น้ำยาป่าตีนไก่ รสชาติบ่ต้องห่วงเนาะค่ะเนาะ มักไผ ผู้ใดมักจั่งใดก็เติมใส่เนาะค่ะเนาะ เบิ่งค่ะ นัวปลาแดกสุดๆค่ะ นี่ค่ะ ไปละค่ะ พร้อมกินแล้วค่ะ ส่ำนี้ เสร็จเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ สารคาม USA เนาะค่ะ หลังจากโชว์ให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ เฮ็ดน้ำยาขนมจีนเนาะค่ะ ก็บ่ได้โชว์หลวงหลายดอกค่ะ คิดว่าอยู่ไสก็เฮ็ดได้เนาะค่ะ ถ้าเป็นคนไทยเนาะค่ะเนาะ กะมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ กะสิกินขนมจีนน้ำยาป่าเนาะค่ะ แฟนเพิ่นไปหาหมู่เพิ่นค่ะ มื้อนี้วันเสาร์เนาะค่ะเนาะ กะสิลงไม้ลงมือเลยค่ะ กับน้ำยาป่าค่ะ เผ็ดๆ ถ้าบ่เผ็ดกะจัดไปเลยค่ะ ลูกโดดเนาะค่ะเนาะ พี่น้องเนาะ เส้นข้าวปุ้นค่ะ เอาให้เบิ่งแล้วเด้อค่ะ นี่ค่ะ ต้มแล้วก็เอามาม้วนเนาะค่ะเนาะ เบิ่ง นี่ค่ะ นี่ น่ารักบ่คะ นี่ค่ะ นี่อยู่คนเดียวเนาะค่ะ อยู่บ่โดนเนาะค่ะ เดี๋ยวแฟนก็กลับมาแล้วเนาะค่ะ มื้อนี้ก็ได้จัดขนมจีนน้ำยาป่ากับฝนตกรินเมิดมื้อเนาะค่ะ ผักก็บ่มีหยังหลายค่ะ ผักก็ได้บักถั่วมานั่นล่ะค่ะ บักถั่วฝักยาวบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ มักจั่งซี้ค่ะ นี่ บ่ต้องซอยดอกเนาะพี่น้อง คิดฮอดบ้านก็กินแบบนี้ล่ะเนาะค่ะเนาะ หักเลยเนาะค่ะ แซ่บๆ บักถั่วบ้านเขาคือกรอบแท้บุนี่พี่น้อง บ่รู้ว่าเขาใส่หยังเนาะค่ะเนาะ ใส่หยังกะล้างแล้ว ผักสะระแหน่นี่บ่ได้ซื้อค่ะ ปลูกอยู่หลังคอนโดเนาะค่ะ ปลูกเองค่ะ ค่ะ กะหล่ำเนาะค่ะเนาะ นี่กะหล่ำกับผักชีลาวบ้านเฮานี่ล่ะค่ะ นี่ค่ะ นี่ผักชีลาวเนาะค่ะเนาะ ก็ซื้ออยู่ห้างล่ะค่ะ บ่ได้ปลูกดอกค่ะ ลงไม้ลงมือเลยเด้อค่ะเด้อ ลูกชิ้นกับตีนไก่เนาะค่ะเนาะ แซ่บๆ ค่ะ ใส่ลูกโดดเข้าไปพี่น้อง เผ็ดจ๋าจานสะใจเนาะค่ะ มื้อนี้กินจานเด้อพี่น้องเด้อ จานมันใหญ่เนาะค่ะเนาะ มันบ่เหี่ยดอกค่ะ นี่เป็นคนมักใส่ถ้วยกินเนาะค่ะ ขนมจีนมันจั่งแซ่บ มันจั่งสะใจเฮาเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งตีนไก่ค่ะ เปียๆ ค่ะ นี่ค่ะ สับออกหมดเด้อค่ะ อันยาวอันเล็บนี่ค่ะ เฮ็ดกินดีจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ แล้วแต่ผู้มักเพิ่นมักดอกเนาะค่ะเนาะ นี่ พร้อมกินเลยค่ะ บาดนี้กินซ้อนส้อมเนาะค่ะเนาะ กินข้าวปุ้นมันก็คำใหญ่ๆ ค่ะ มันจั่งได้ใจเฮาเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เส้นข้าวปุ้นก็แบบบ้านเฮาล่ะค่ะ เส้นของเวียดนามเนาะค่ะเนาะ บ่มีเฮาก็ต้องซื้อ อันเอามาจากไทยก็หมดแล้วพี่น้อง แล้วก็ตำบักหุ่ง ตำซั่ว ตำนั่นหมดแล้วเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ผักก็มีหลายอยู่เด้อพี่น้องเด้อ เฮาก็เอาออกมาส่ำเฮากินเนาะค่ะเนาะ ผักชีพี่น้อง ผักชีซื้อเอาแบบเขาตัดฮากนะคะ ตัดฮากตัดนั่นออก อยู่นี่มันจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เฮาก็ต้องหามากิน คันไปสบโอกาสบักถั่วสดๆ ห้างเกาหลีนะคะ เอสมาร์ท เขาเอามาเนาะค่ะเนาะ เฮาก็ซื้อมากินค่ะ บ่มักซอยผักแหมพี่น้อง กินจั่งซี้ค่ะ เฮ็ดกินหมดมื้อล่ะค่ะมื้อนี้ กินกับไอ้ผู้เดียวเนาะค่ะเนาะ มาอยู่พี้ได้เดือนกว่าแล้วค่ะ กลับไปหลังจากไอ้นั่นโควิดไป 4 เดือนเนาะค่ะ อยู่บ้านเฮาอยู่เมืองไทยเนาะค่ะ อาทิตย์หน้าบ่อยู่บ้านค่ะสิไปแคมปิ้งเนาะค่ะเนาะ 3-4 มื้อกับแฟน อยู่แต่บ้านก็เบื่อค่ะ แซ่บค่ะ คิดฮอดบ้านพี่น้อง กินขนมจีนจั่งซี้คิดฮอดบ้านนี่เป็นคนมักขนมจีนเนาะค่ะเนาะ อยู่บ้านเฮ็ดแทบสิทุกอาทิตย์เนาะค่ะ ขนมจีนน้ำยาข้าวปุ้น นี่ค่ะ น้ำยาป่าบ้านเฮาแหมแต่น้ำยากะทิบ่ค่อยมักปานใดค่ะ แซ่บได้ใจได้บรรยากาศกับน้ำยาร้อนๆเผ็ดๆเนาะพี่น้อง ถ้าบ่เผ็ดก็ใส่ลูกโดดค่ะ นี่ลูกโดดเนาะค่ะเนาะ กินเข้าไปเนาะค่ะ เผ็ดได้ใจเลยค่ะเด้อ กินข้าวปุ้นคำน้อยบ่เป็นดอกค่ะ ต้องคำใหญ่ๆเนาะค่ะเนาะ ฝนตกรินค่ะ บ่อยากไปไสเนาะค่ะเนาะ ไปก็ ต้องเอาผ้าปิดปากเจลล้างมือ มาตรการเขาก็โอเคค่ะอยู่พี้ค่ะบ่ต่างจากบ้านเฮาดอกเนาะค่ะ เบิ่ง YouTube หลายๆช่องเขาเจ้าก็ไปเก็บเห็ดสะออนเนาะค่ะเนาะ เบิ่งช่องมันก็กินขนมจีนแหน่ มื้อนี้เลยอยากเนาะค่ะก็สิมาเว้าให้ฟัง เห็ดเนาะค่ะอยู่ป่าหลายหลายพี่น้อง จักเห็ดหยังแหน่เนาะค่ะ สารพัดค่ะไปแล้วค่ะ ไปเก็บเห็ดก็เลย แต่บ่ได้เฮ็ด คลิปดอกค่ะ เห็ดหลายคักพี่น้อง เบิ่งเพิ่นเก็บแล้วเจ้าของไปเก็บก็มันหลายแหมพี่น้อง อยู่ไสก็คือกันล่ะค่ะตอนนี้ เห็ดเนาะค่ะเดือนนี้เดือนหน้า สิงหากันยาตุลาค่ะเห็ดออกหลายคักพี่น้องเอ้ย นี่ค่ะ เห็ดเป็นมนๆไหมค่ะเห็ดเป็นจับน่ารักน่ารักมันเคยกิน คิดฮอดบ้านค่ะ คิดฮอดหลานชายเนาะค่ะ หลานชายกำลังน่าฮักเนาะค่ะเนาะ ลงคลิปก็บ่ได้อิหยังดอกค่ะ ตีนไก่น้ำยาข้าวปุ้นนี่ก็ผู้ใดก็เฮ็ดกินได้เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าก็มากินแล้วก็มาเว้าเม้ามอยให้พ่อแม่พี่น้องฟังเนาะค่ะเนาะ อยู่พี้ค่ะ บ่คือตะกี้ค่ะ เป็นคนเป็นโควิดโลกเปลี่ยนอีหลีพี่น้อง เปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างเลยค่ะ ไปหาหมู่ก็ต้องแบบว่าบ่พ้อกันในบ้านในร้านอาหารจั่งซี้แหมค่ะ ไปย่างไปหยังจั่งซี้นะ ให้หม่องปลอดโปร่งอิหยังจั่งซี้นะ ยามเว้ากันก็ใส่ผ้าปิดปากค่ะ ซุมื้อนี้ บ่คือแต่กี้เนาะค่ะเนาะ อยู่อเมริกาเนาะค่ะเนาะ มาเว้าให้ฟังอีกเรื่องหนึ่งค่ะ มีคนถามมาเรื่องหนึ่งเนาะค่ะว่าเฮ็ดยูทูบนี่มีกลุ่มบ่ บ่ฮู้คือกันค่ะ เพราะว่านี่เฮ็ดยูทูบเนาะค่ะ อยากเฮ็ดก็เฮ็ด แฟนถามว่าเฮ็ดยูทูบบ่ เฮาก็ถามว่าเฮ็ดจั่งใดเนาะค่ะ แฟนก็สมัครให้แล้วก็เฮ็ดเนาะค่ะ บ่ได้มีกลุ่มมีเขาหรอกค่ะ <coughs> บ่เข้าใจว่ามีกลุ่มแบบใดเนาะค่ะเนาะ ก็เฮ็ดยูทูบเขาเจ้าก็บ่ได้ว่ามีกลุ่มบ่จั่งซั้นนู่นนี่นั่นเนาะค่ะ เฮาก็เฮ็ดตามกฎของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ เห็นเขาเจ้าว่ามีกลุ่มนั่นกลุ่มนี้เนาะค่ะ ก็บ่ฮู้เนาะค่ะเนาะ นั่นก็เป็นของเพิ่นเนาะค่ะ อันนี้เฮาเฮ็ดไปเรื่อยๆค่ะ แล้วนี่ก็บ่ได้เฮ็ดดู๋ค่ะ ยูทูบคลิปแหมค่ะ โดนๆ อาทิตย์สองอาทิตย์ อาทิตย์หนึ่งเฮ็ดเทื่อหนึ่งซี้แหมค่ะ เฮาก็แล้วแต่โอกาสเนาะค่ะเนาะ บางเทื่อไปพ้ออยู่พี้เนาะค่ะ ไปพ้อสิ่งดีๆ เฮาก็อยากเฮ็ด อยากถ่ายทำว่ามันหลาย มันแม่นอีหลีบ่ มันจั่งซั้นจั่งซี้บ่ค่ะ แม่นบ่ มันคือบ้านเฮาบ่จั่งซี้เนาะค่ะ บางเทื่อก็มากินแล้วก็มาเว้าเนาะค่ะ มีคนถามเนาะค่ะ เฮ็ดยูทูบบ่มีกลุ่มซั้น ก็บ่เป็นหยังค่ะ เฮาเฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะค่ะ ความสุขของเฮาเนาะค่ะเนาะ อยากเฮ็ดก็เฮ็ด ยูทูบเขาก็บ่ได้บังคับเด้อค่ะเด้อ เขาเจ้าสิเฮ็ด มีกลุ่ม ซอยกันเอาเงินหมื่นเงินพัน ก็นั่นก็เป็นเรื่องส่วนตัวของเพิ่น เป็นเรื่องของเพิ่นเนาะค่ะ นี่บ่มีกลุ่มค่ะ ก็แล้วแต่ผู้เบิ่งเนาะค่ะ ผู้มัก บ่มักเพิ่นก็กดผ่านกดไปค่ะ เพิ่นมักเพิ่นก็เบิ่งของเฮาค่ะ เพิ่นก็กดซับสไครบ์ให้ ใจก็อยากให้ซับสไครบ์ให้อยู่ค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้เนาะค่ะเนาะ แต่เฮาก็บังคับเพิ่นบ่ได้เนาะค่ะพี่น้อง บังคับว่าให้กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้ แล้วก็ถามว่ามีกลุ่มบ่ บ่มีค่ะ เฮ็ดคนเดียวกับแฟนค่ะ แฟนเพิ่นอยากเฮ็ดให้ เพิ่นก็เฮ็ดให้ค่ะ แต่ว่ายามตัดต่ออีหยังเพิ่นก็เฮ็ดให้เฮาค่ะ นี่บ่ตั๋วค่ะ มันเป็นเรื่องจริงเนาะค่ะเนาะ บางเทื่อก็บ่ได้นั่นเลยค่ะ เฮาก็เฮ็ดเอาเองเลยค่ะพี่น้อง ก็บ่ฮู้เนาะค่ะ บางคนเขาเจ้าก็ว่ามีกลุ่มจั่งซั้นจั่งซี้ มีหมู่ มี บ่ฮู้แหล้วค่ะ มาอยู่พี้ก็ 6-7 ปีแล้วเนาะค่ะ มาอยู่พี้ก็บ่ได้แบบว่าอีหยังเนาะค่ะ อยากเฮ็ดก็เฮ็ดจั่งซี้แหมค่ะ เห็นเขาเจ้าเฮ็ดคลิปทีหลังมี 200 300 คลิปแม่นบ่ค่ะ อันก็เป็นเรื่องของเพิ่นเนาะค่ะ นี่เฮ็ดเพิ่งได้ 70 หนึ่งเนาะค่ะ เฮ็ดไปเรื่อยๆ ค่ะ แล้วแต่เฮามักเนาะค่ะ เฮาม่วนแหมค่ะ ไปพ้อหม่องใด อันนั้นเฮาก็เว้าให้ฟังเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ก็บางเทื่อก็กิน เฮาก็บ่ได้กินแบบว่าโชว์อีหยังมากมาย เฮาบ่ได้หวังเพิ่นสิว่าเฮ็ดให้แต่เพิ่นกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้เนาะค่ะ อันผู้ชมเพิ่นก็ เพิ่นมักเพิ่นก็กดให้ เพิ่นบ่มักเพิ่นก็บ่เบิ่ง กดผ่านไปเนาะค่ะ ขออย่างเดียวอย่าด่ากันแค่นั้นล่ะค่ะ เพราะว่าเฮาก็เฮ็ดของเฮาไปเรื่อยๆ เนาะค่ะเนาะ ก็มาเว้าให้ฟังเนาะค่ะ ว่าการเฮ็ดคลิปนี่ บ่มีกลุ่ม บ่มีหมู่ มีหยังกับไผเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดไปเรื่อยๆ ค่ะ มักก็เฮ็ดค่ะ บ่มักเฮาก็บ่เฮ็ดเนาะค่ะเนาะ เอาถ่ายทอดให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งว่ามาอยู่พี้มันเป็นจั่งใดพี่น้อง อยู่กับแฟนสองคนค่ะ อยู่บ้านเนาะค่ะเนาะ ก็แฟนเพิ่นถามเนาะค่ะ เห็นเฮาอยู่ซื่อๆ แม่นบ่ค่ะ เพิ่นย้านเฮาเหงา เพิ่นก็ถามว่าเฮ็ดบ่ เพิ่นสิสมัครให้ นี่ก็เฮ็ดค่ะ เฮ็ด แต่ว่าเฮาก็บ่ได้เฮ็ดดูเนาะค่ะ อาทิตย์หนึ่งคลิปหนึ่ง บางเทื่อก็ 2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์จั่งเฮ็ดจั่งซี้แหมค่ะ แล้วแต่โอกาสหรือว่าอารมณ์ของเฮาเนาะค่ะเนาะ บางเทื่อเฮามีนั่น เฮาก็บ่มีอารมณ์อยากเฮ็ดเนาะค่ะเนาะ แต่ผู้เพิ่นเฮ็ดซุมื้อก็ เพิ่นก็เฮ็ดได้ ดีใจนำเนาะค่ะเนาะ เพราะว่านี่เฮาก็บ่ฮู้เนาะค่ะ บ่มีประสบการณ์ทางนี้เนาะค่ะเนาะ ก็เห็นคนถามมาข้อความหนึ่งล่ะค่ะ เว้าบ่ค่อยอันนั้นดอกค่ะ แต่เฮาก็เฮ็ดไปเนาะค่ะ เฮ็ดไป บ่มีกลุ่ม บ่มีหยังค่ะ เฮ็ดยูทูบก็บ่รู้คือกันเนาะค่ะเนาะ ก็เฮ็ดไปแล้วแต่ค่ะ ผู้เพิ่นมักเพิ่นก็กดให้ล่ะค่ะ ผู้เพิ่นบ่มักเพิ่นก็กดผ่านไปล่ะค่ะ เฮาก็เลยก็เทิงกินเทิงเว้าให้ฟังเนาะค่ะเนาะ ก็สิโดนแหน่เนาะค่ะ คลิปนี้ก็คือเว้าให้ฟังล่ะค่ะว่าเนาะ เฮาก็เบิ่งเนาะค่ะ อยู่พี้เนาะค่ะ ไปเก็บเห็ดก็มีค่ะ เห็ดถ่านเห็ดหยังก็คือกัน แต่ว่ากับเฮาก็บ่มั่นใจว่ามันกินได้บ่เนาะค่ะ ส่วนมากเขากินแล้วเขาตายแหมค่ะ คนไทยมากินอยู่นี่ก็ตายหลายคนเด้อค่ะ เห็ดเนาะค่ะ เฮาก็กินแต่เห็ดที่เฮาฮู้ แล้วก็เฮาศึกษาคักๆ จั่งซี้แหมค่ะ จั่งกินเนาะค่ะเนาะ มันบ่คือบ้านเฮา ก็ เว้าพื้นเรื่องเฮ็ดยูทูบเนาะค่ะเนาะ หมู่พวกก็บ่มีดอกค่ะ แล้วแต่ท่านผู้ชมเนาะค่ะ มักก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อค่ะเด้อ สาวสารคาม USA ก็บ่มีหยัง ก็มาแชร์มาเว้าให้ฟังเนาะค่ะ มื้อนี้ฝนตกหมดมื้อค่ะ แต่แฟนเพิ่นก็ออกไปหาหมู่เพิ่น ไปซ่อมอิหยังเครื่องบินนี่ก็บ่ฮู้เนาะค่ะเนาะ แต่ว่านี่อยู่บ้านผู้เดียวก็เลยเฮ็ดน้ำยาขนมจีนค่ะ เฮ็ดหยังก็ได้ค่ะ อยู่บ้านของเฮา อยู่ห้องเฮาเนาะค่ะ แฟนก็บ่ว่าเนาะค่ะเนาะ ก็บ่มีหยังหลาย ก็มาเว้าให้ฟังเนาะค่ะเนาะ ว่ามีข้อความเขาเจ้าถามมาเนาะค่ะเนาะ ว่าเฮ็ดยูทูบมีกลุ่มมีหยังบ่จั่งซี้นะ บ่มีค่ะ เฮ็ดผู้เดียวนี่ล่ะค่ะ คันบ่เข้าใจก็แฟน ถามแฟนเพิ่นก็อธิบายบอกเนาะค่ะเนาะ บางเทื่อก็มีแฟนนำจั่งซี้ล่ะค่ะ ให้สองคนเนาะค่ะ อยู่กันเนาะค่ะ ว่าพุ้นหลานกับลูกก็อยู่บ้านเฮา อยู่เมืองไทยพุ้นล่ะค่ะ เพิ่นคิดฮอดบ้านบ่ คิดฮอดสุดหัวใจพุ้นล่ะค่ะ เฮาก็มีภาระหน้าที่ของเฮามาอยู่พี้เนาะค่ะเนาะ ก็บ่มีหยังหลายค่ะ เฮาก็มาเว้าส่ำนี้ล่ะค่ะ เม้ามอยเนาะค่ะเนาะ ให้พ่อแม่พี่น้องได้ฟังเนาะค่ะ ก็สิกินขนมจีนแล้วค่ะ บาดนี้เนาะค่ะเนาะ พี่น้องเอ้ย อยากแหนขาไก่ค่ะ อยากแหนขาไก่ ให้พ่อพี่น้อง อยากอายเนาะเนาะ แหนขาไก่ แต่กินแล้วก็เว้านี่ค่ะ อันนั้นล่ะค่ะ บ่ใส่ดอกค่ะ มือเนาะค่ะเนาะ เฮามีช้อนกับส้อมอยู่ เฮาก็กินไป บ่แม่นว่าเฮาสิกินแบบว่าอยากไปแต่ให้เพิ่นกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้เนาะค่ะ เฮาก็ ในมุมหนึ่งมันก็แม่นอยู่ค่ะ ในมุมหนึ่งมันก็น่าเกลียดเนาะค่ะเนาะ ก็สิไปแล้วล่ะค่ะ สิแหนขาไก่เนาะค่ะเนาะ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องติดตามกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้แหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ